กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสวงแห้ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านได้มาเมื่ออาทิตย์ก่อนครับท่านเหรียญนี้นะครับ สวยงามการนะครับท่านคมชัดเจ๋วทีเดียวครับท่านรอยบุบรอยบี้แทบจะมองไม่เห็นเลยครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านหรือว่าเป็นเพราะยังไม่ได้ทำการล้างครับมันถึงยังไม่เห็นชัดเจนครับท่านแต่ถ้าทำการล้างแล้วรับรองได้เลยว่าเห็นชัดเจนมากกว่านี้แน่นอนครับท่าน ที่จริงแล้วผมว่าจะทำการล้างก่อนเขาไม่ให้พี่ๆเพื่อนน้องดูครับแต่คิดดูอีกทีครับไม่ใช่ครับกลัวประวัติศาสตร์ของเหรียญจะหลุดออกมาครับท่านเพราะอาจารย์ผมเคยบอกว่า ทำการล้างเหรียญไปแล้ว มันจะผิดแปลกผิดปกติทันทีเลยครับท่านบางเหรียญอาจจะแดงแจ๊ดไปเลยครับท่านบางเหรียญก็อาจจะใสวิ่งเงาวับแบบว่า สีทองเหลืองออกกระหล่ำเลยครับท่านแล้วก็สีเงินก็ยิง เงาวับกับสับตาเลยครับท่านขอพี่เพื่อนน้องท่าน แต่พอพอไปแบบนั้นมันเป็นการล้างที่จะไม่สะอาดเท่าไหร่ครับท่านแต่ที่ทำการล้างสะอาดออกมาแล้วมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งไปทันทีเลยนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านดูไปเรื่อยๆจบคลิปเลยนะครับท่านจะได้รู้ว่า เหรียญปีพศนี้คือปีปีพศอะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สีทองล้วนๆนะครับ สวยงามกันครับท่าน ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านไหนดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมคมชัดเจ๋วมากครับท่านสวยครับสวยงามมากนะครับท่านแต่เสียอย่างเดียวยังไม่ได้ทำการล้างครับท่านเห็นรอยดำปีชัดเจนอยู่นะครับ มาดูขอบเฟืองครับเหรียญนี้ครับเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับมีการสึกหรอไหมดูดีๆครับ ก็มีการสึกหรออยู่นะครับนิดๆหน่อยๆครับท่านแต่ไม่มากมายเลยครับแต่จริงๆแล้วก็เห็นชัดเจนอยู่นะครับท่านที่การว่าการสึกหรอนั้นมันอยู่อีกมุมหนึ่งครับท่านคือมุมขอบเดี่ยมวงนอกครับนี่ครับตรงกลางไม่มีครับท่าน รอยบุบรอยบี้ไม่เห็นมีเลยครับสำหรับขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้ครับ สำหรับขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญสิบบาทนี้จะสั้นกว่าเหรียญสองบาทเยอะนะครับท่าน เปรียบเทียบกันดูก็ได้ครับว่าใช่หรือไม่ครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับด้านหลังครับชัดเจนแล้วนะครับประเทศไทยครับ อักษรบิวสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดนึงนะครับท่านสำหรับอักษรบิวนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับสำหรับปีสองห้าสามหกเนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามตัดลงมานิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้ อยสามสิบหก นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพัน เหรียญนะครับท่าน สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพัน เหรียญนะครับท่าน ในระดับยูซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ สองร้อยห้าสิบ บาทครับท่าน สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับสูงโอกาสนะครับท่านสองร้อยห้าสิบ บาทนี้ในระดับยูซีครับต่อเหรียญนะครับ ต่อหนึ่งเหรียญนะครับสองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกที่เหรียญละ สามสิบถึงสี่สิบห้า บาทเลยนะครับ